สวัสดีชาวโลก Ichiki Aseru สร้างเกมด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ครับสำหรับเกมในวันนี้นะครับผมจะจะสร้างกันนะครับผมพอดีผมอยากสร้างเกมอะไรที่มันน่าจะใช้เวลาง่ายๆอะนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะง่ายหรือเปล่า โอเคแต่วันนี้นะครับผมเกมที่เราจะมาเล่นกันก็คือ เป็นเกมแนวทายโอกาส โอกาสของแถบบาร์ว่าแถบแถบบาร์ที่เราเลือกเนี่ย มันจะเต็มก่อนแถวอื่นหรือเปล่า อ่า วิธีการเล่นก็น่าจะมีอยู่แค่นั้นแหละ ทายถูกก็ได้คะแนนเยอะ ทายผิดก็ได้คะแนนน้อยหรืออาจจะถูก reset score นะครับผม โอเค เดี๋ยวสำหรับวิธีการสร้างเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับผมสำหรับเกมในวันนี้นะครับผมผมก็เลยตั้งชื่อเกมเอาไว้ว่าเกม Duel Bar หรือแถบวัดดวล ดวลนะไม่ใช่ดวงดวดอเด็กวอแหวนลอลิงเนี่ยเนี่ยตามด้านบนเนี่ย Duel Bar แถบวัดดวลนะครับผม โอเค ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปติดตามรับชมวิธีการสร้างกันเลยนะครับผม อ่ะ โอเคสำหรับตัวแถบวัดดวลเนี่ย อ่ามันจะมีส่วนประกอบอยู่สองอย่างก็คือตัว step ก็คือจำนวนก้าวที่จะได้เดินถ้าหากว่าอยู่ในช่วงเงื่อนไขที่ถูกต้อง กับ chance ก็คือตัวโอกาสที่เราจะที่เราจะได้เดิน อ่าแค่นั้นแหละ โอเค ทีนี้วิธีการสุ่มของเรานะครับ ผมก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะใช้บริเวณตรงนี้เป็นหลักก่อนละกันสำหรับตัว step นะครับผมผมก็จะอาจจะให้มันเดินได้ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เท่าไหร่อะสักตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบอ่ะ อุ้ย <coughs> ตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบโอเคแบบนี้ ส่วนตัว chance ก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน <laughs> อ่ะ ประมาณนี้ อาจอาจจะเป็นตัวเลขประมาณนี้นะ ก็แล้วแต่ว่ามันจะสุ่มได้อะไร ผมแก้ไปไอ step ผมอยากให้สุ่มได้แค่สามสิบนะ แต่ว่าตัว chance เดี๋ยวห้าสิบละกันอ่ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเริ่มวิธีการทำผมจะทำการสุ่มขอบเขตของตัวตัวอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับผม เริ่มต้นผมจะสุ่มตัวเลขก็คือ rand between ตั้งแต่ยี่สิบถึงเจ็ดสิบแล้วกัน <coughs> ฟึบยี่สิบถึงเจ็ดสิบเหรอ ไม่เอา เอายี่สิบถึงห้าสิบพอ กริ๊ง โอเค ทีนี้ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับด้านซ้ายเนี่ยบวกด้วยสิบ เป็นขอบเขตช่วงของตัวเลขนะครับ ผมก็จะถูกสุ่มตั้งแต่อ่ายี่สิบจนถึงหกสิบเลยที่เป็นไปได้สูงสุดนะ ก็แล้วแต่ว่ามันจะออกตัวไหน ทีนี้ ในแต่ละแถวผมก็จะทำไว้ห้าแถวตรงนี้นะ อ่ะ แต่ละตัวผมก็จะทำการสุ่มตัวเลขขึ้นมา rand between ตั้งแต่ซ้ายถึงขวาอีกทีหนึ่ง ฟึบ ทั้งหมดห้าตัว ซึ่งเดี๋ยวผมขอล็อกไปก่อน ฟึบ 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 โอเค แล้วเราก็ลากตัวนี้ลงมา ชื่อแบบนี้นะครับผม แต่ละตัวก็จะถูกสุ่มตัวเลขออกมาโดยอาจจะเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างนะครับผม แต่ก็ใกล้ๆกันนั่นแหละ จะได้ให้แบบเกิดความสับสนงงใจลังเลใจนิดๆหน่อยๆ ตัวต่อมาครับผมก็คือเราจะทำการ rand between ตั้งแต่หนึ่งถึงตัว เอส สาม ใช่ไหมอ่ะ เอา เอส สาม ที่ถูกลบด้วย อันนี้มันต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ ดังนั้นเราลบไว้สัก สิบละกัน อ่ะ ลบเอาไว้ก่อนมันจะได้มีช่วงเปิดเยอะๆ โอเค ประมาณนี้ สิบ หรือห้าดี อ่ะ ห้า อ่ะ ห้าดีกว่า อืม โอเค ฟึบ แต่ละตัวก็อาจจะสุ่มได้มากได้น้อยแตกต่างกันไปเหมือนเดิม อันนี้จะเป็นจำนวน step ที่จะได้เดินนะครับผม step S T E P แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น chance chance โอกาส อ่ะ โอกาสก็จะเป็นหน่วยของเปอร์เซ็นต์ก็คือจะเท่ากับสองตัวนี้ลบกัน โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อย่างกรณีนี้ก็คือมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เดิน ยี่สิบหก ช่อง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้า ช่อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ยี่สิบ ช่อง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้เดิน ยี่สิบเอ็ด ช่อง แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ ได้ได้ สิบเจ็ด ช่อง แล้วก็แค่ต้องมาเดาว่าตัวใดที่จะเดินได้ครบจำนวน step ตามตัวนี้กันก่อน ซึ่งผมกะว่าไอ้ตัวแถบ bar เนี่ยเราสามารถปรับปรับปรับตัวเลขได้นะ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนั้น ทีนี้เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขอทำเป็นข้อความก่อนแล้วกันก็เท่ากับ concatenate ฟึบของคำว่า bar จนถึงตัวเลขของเรา กริ๊ง แล้วก็ตามด้วยข้อความที่เหลือยาวๆเลย ฟึบวงเล็บปิดเรียบร้อย อย่างตอนเนี้ยบาร์สองร้อยแล้วก็ลดเป็นบาร์หนึ่งร้อยบาร์ห้าสิบบาร์ยี่สิบก็ได้ บางคนอาจจะเล่นพิเรนไปใช้บาร์ศูนย์อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ <laughs> ก็เอาให้มันไปปกติแล้วกัน เพราะว่าเวลาเล่นจริงๆเราก็เป็นคนปรับข้อมูลเองด้วย อ่ะ ทีนี้เมื่อทำแบบนี้เสร็จก็น่าจะเรียบร้อยแล้วมั้งนี่ โอเค ทีนี้ ทีนี้ ทีนี้เราก็จะทำตัวระบบสุ่มเริ่มต้น อันนี้ตัวนี้เป็น step ที่เราเคยเดิน เป็นศูนย์นะครับผม step ทีหนึ่ง แล้วก็อันนี้ rand rand ตรงนี้จะทำการสุ่มตัวเลขตั้งแต่ between ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยกริ๊ง อ่ะ ตัวเลขตัวนี้สุ่มขึ้นมาทำไม ก็สุ่มมาว่าคุณจะได้เดินหรือเปล่าตาม change ซึ่งในการเดินของเรายิ่งตัวเลขต่ำก็จะยิ่งมีโอกาสได้เดิน ใช่ไหมเพราะเรามีขอบเขตของตัวเลขอะเอออยู่นะครับผมวิธีการใช้งานก็คือ ถ้าหากว่าเลขที่ land มาได้เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับเลขของ change ก็จะมีค่าเท่ากับ step เดี๋ยวไม่ใช่อ่ะ step ถูกแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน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 ผมลืมไปว่าอันนี้เราต้องก๊อปข้อมูลมาก่อนอันนี้ผมย้ายแป๊บนึงสองช่องสามช่องแล้วกันอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวตรงนี้มันจะต้องถูก copy ขึ้นมาก่อน มาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วก็วางฟึบอ่ะโอเค เสร็จปุ๊บตัวนี้เดี๋ยวเอาใหม่นะ ถ้าหากว่าตัว land ตัวเนี้ยน้อยกว่าหรือเท่ากับ change ที่ได้มา ก็จะมีค่าเท่ากับสองตัวเนี้ยบวกกัน step บวกกับตัวนี้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็จะเท่ากับช่อง step เหมือนเดิม แซด สามวงเล็บปิด แล้วเราก็ทำการลากลงมาฟืบอ่ะแต่ละตัวก็จะมีโอกาสได้เดินไม่เหมือนกันใช่ไหมอย่างที่เห็นเนี่ย บางตัวก็ได้เดินเลย บางตัวก็ไม่ได้เดินเลยนะฮะ เนี่ย อ่ะมันก็อาจจะเราก็จะใช้วิธีการแบบ copy วางอุ้ยทำผิด วางแบบค่า วางแบบค่า วางแบบค่าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ฟึบ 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 อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ทีนี้ตัวแถบบาร์ตรงนี้ก็ เท่ากับ เท่ากับ เท่ากับตัว step ตรงนี้เลย โอเค ห้าช่องก็ห้าอัน ลากลงมา กริ้ง โอเค ทีนี้เดี๋ยวแถบบาร์ตรงนี้ เดี๋ยวผมกำลังคิดว่า ผมกะจะใช้กับช่องนี้ละกัน ก็คือจะใช้เป็น Data Bar เออความจริงไม่ต้องก็ได้นี่ห้าช่องพอ โอเค Data Bar นะครับผม Data Bar เป็นสีเขียวละกัน ติ้งกำหนดขอบเขตตัวเลขนะครับผม number สองตัว ก็ตั้งแต่ศูนย์จนถึงไอ้เลขช่องที่เราใส่เข้ามาเมื่อกี้นี้แหละ มี border ไหมมีนะฮะ โอเค นี่อย่างตอนเนี้ยเราก็เห็นประมาณนี้แล้ว ต่อมาก็คือช่อง step step ก็ปึ๊บ step ก็เท่ากับช่องนี้ แล้วก็ช่อง change อยู่ข้างๆกัน แล้วก็ลากไปด้านขวา แล้วเราก็ลากลงมาเลยฮะ เรียบร้อย ฟึบ อันนี้ลบทิ้งได้แล้ว อ่ะ เอ แต่ตรงนี้ผมรู้สึกว่า ผมทำเป็น concatenate ดีกว่า concatenate ของตัวนี้ที่ อ่า ตามด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์วงเล็บปิดเสร็จ อ่า ฟึบ อ่า โอเค ก็จะมองออกกันอย่างนี้นะฮะ ก็คือเดินได้แปดช่องใน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ ช่องใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสอง ช่องใน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสาม ช่องใน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบ ช่องใน สิบสาม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปเดาเอาว่า เอ๊ะ อันไหนจะครบ สองร้อย ก่อนนะครับผม โอเค ทีนี้ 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 ถ้าเราทำการทำตัวนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะต้องทำการคำนวณคะแนนกันนะฮะ ก็ผมขออนุญาตไว้ตรงนี้เลยละกัน ฟึบ อ่ะแค่ตรงนี้ก็พอละ ตรงนี้ด้วย ชึบ ก็ก็ทำให้ครบทั้งหมดนั่นแหละ ฟึบฟึบโอเค ก็เดี๋ยวผมเอาข้อความตรงนี้มาใช้งานก่อน copy วาง แล้วก็ copy วาง ฟึบ คะแนนเราจะให้มันคำนวณก็ต่อเมื่อการเดินทางของเราเสร็จสิ้นนะครับผม ก็วิธีการ เออใช่ ผมลืมไปนิดนึงอึ๊บ อันนี้ผมต้องใช้สูตรนี้นึงด้วยก็คือถ้าหากว่าช่อง แซด สาม เนี่ย มันมากกว่า หรือเท่ากับตัวนี้ จะให้มีค่าเท่ากับตัวนี้ไปเลยนะครับผม ไม่งั้นก็ให้เท่ากับเท่ากับช่องเดิม คือเพื่อเป็นการป้องกันเลขเกินนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยว แซด สาม เดี๋ยวเรา เอ้ย เค สี่ แต่เราล็อกไว้ก่อน ตึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ เราก็จะทำการลากมาอีกทีหนึ่ง อ่ะ สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติว่าเลขมันโดยคำนวณเกินมาจนถึง สองร้อยสิบห้า ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะแม็กได้แค่ สองร้อย นะฮะ เพราะว่าเราให้แค่นั้น โอเค ฟึบ สามสิบสอง ทีนี้ your score ก็ มันจะเป็นการเช็คว่าเราอ่าเลือกถูกอันหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวจะใช้วิธีการเช็คที่ว่าใส่ตัวเลขตรงนี้แหละ มีหนึ่ง มีสอง มีสามอย่างเงี้ย เออ อ่ะเดี๋ยวผมทำอันดับนิดนิดนึง ก็คือเท่ากับ rank ของ เอออ่า เท่า มันจะมีอยู่ห้าอันเนาะ ก็ อ่ะ ตัวไหนตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้ อ่ะ เท่ากับ rank R A N K ของเลขตัวนี้ ในกลุ่มตรงนี้ เรียงลำดับจาก R อันที่ศูนย์มัน decrease เนาะ ต้องเป็นเลขหนึ่ง โอเค อันนี้เป็นอันดับสามพอดีถูกต้อง ทีนี้เดี๋ยวผมล็อกช่วงก่อนนะฮะ ล็อกช่วงช่วง ฟึบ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  โอเค แล้วเราก็ลองลากอีกทีหนึ่งดูนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ เอ้ย ผมว่าเราเรียงผิดลำดับ มันต้องเป็นลำดับศูนย์ เพราะว่าตัวน้อยจะเป็นอันดับหนึ่งไม่ได้ ฟึบ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค ทีนี้ตรงนี้เราก็จะทำการเช็คว่าถ้าหากเขา if ในกลุ่มของตรงนี้ตามเลข target ของเราเนี่ย เท่ากับหนึ่ง ถ้าใช่ก็ค่อยจะก็จะค่อยแสดงผลเหรอ เอ๊ะใช่ไหมไม่ใช่ดิ ฟึบฟึบฟึบลบทิ้งก่อนลบทิ้งก่อนผมผิดผมผิดผมผิด อันนี้มันจะใส่มันจะใส่ตัวเลขเลย ใส่ว่าเราเลือกตำแหน่งไหนอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวนี้ก็จะเท่ากับ rank เอ้ย เท่ากับ index เท่ากับตำแหน่งในกลุ่มห้าตัวนี้ ที่ตรงกับตัวที่เราเลือกก็คือช่อง เอ็ม สิบเอ็ด ฟึบโอเค index ตามตรงนี้โอเค อย่างกรณีเนี้ยเราเลือกเลขสามมันก็ขึ้นที่หนึ่งนะฮะ ถ้าเราเลือกที่หนึ่งมันก็ขึ้นที่สามเลือกเลขสองขึ้นที่สี่เลือกเลขสี่ขึ้นที่ห้าเลือกเลขห้าได้ที่สองอะไรประมาณนั้น อ่ะ และทีนี้เราก็จะเอามาใช้กับสูตรตรงนี้นะครับผมก็คือตัว your score เนี่ย ถ้าหากว่าตรงนี้เท่ากับหนึ่งแล้วแบบพอจบเกมปุ๊บเรายังอยู่ที่หนึ่งอะนะเราก็จะได้คะแนนเท่ากับช่องนี้บวกด้วยห้านะครับผม แต่ถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าหากตรงนี้เท่ากับสองก็จะมีค่าเท่ากับช่องด้านบนตรงนี้บวกด้วยสามใช่ไหมตาม rate ที่เราทำเอาไว้ เอาต่อครับ ถ้าหากว่าตรงนี้เท่ากับสามก็จะมีค่าเท่ากับ your score บวกด้วยหนึ่งแต่ถ้าไม่ใช่ก็เซตศูนย์ใหม่เลย เพราะถือว่าโดน reset score ในอันดับสี่กับอันดับห้านะครับผม เสร็จ สุดท้ายก็คือตัว high score ถ้าหากว่าคะแนนใหม่มากกว่าคะแนนเก่า ก็จะมีค่าเท่ากับคะแนนใหม่ ไม่งั้นก็เท่ากับคะแนนเก่าจบเรียบร้อย เสร็จแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มการทำ macro กันเลยก็แล้วกันนะครับผม การทำ macro ก็ อ่า อยู่ไหนนะ อยู่ที่ view แล้วก็มา macro แล้วก็บันทึก macro นะครับผม อ่าสำหรับการบันทึกของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจาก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 กดปุ่ม next round ก่อนละกัน next round โอเค เมื่อเราทำการ next round สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือฟืบตรงไหนนะ ตรง step ฟืบจะถูกเซตให้เป็นศูนย์ทั้งหมด delete ไปก่อน ต่อมาก็คือตัว step change เราก็จะทำการ copy แล้วก็มาแบบค่าใหม่ อ่า น่าจะแค่นั้นแหละ <laughs> น่าจะแค่นั้นแหละ โอเค แล้วเราก็กด delete คลิปมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับผม โอเค หยุดไปแล้ว แต่เรามาแก้ไขกันก่อน next round เราทำการลบ active window นะครับผมออกให้หมด เหมือนเคย อ่ะ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราเอาปุ่มมาวางนะครับผม ซึ่งปุ่มก็อยู่ที่ form control เนาะ ก็หาได้จาก more command ตรงนี้ หลังจากนั้นพิมพ์ไปที่ all command แล้วก็หาเลย insert control หรือภาษาไทยก็คือเป็นตัวแทรกตัวควบคุมนะฮะ ก็ insert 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 control อ่ะก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็กด add เข้าไปมันก็จะมานะครับผม อ่ะอันนี้ผมมีอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา ฟึบ เราเลือกเอาปุ่ม ปุ่มแรกเลยฮะ แล้วก็ลากมา ฟึบ อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็เลือก macro ของเรา next round ฟึบ next round เหมือนเดิมปุ่มของเราเราต้องเป็นแบบเอาแกนะฮะ เอาแกเรียน นี่เลย สักสิบสองโอเคสิบสองเนี่ยโอเคละ แล้วเวลาเราสุ่มก็เนี่ย เปอร์เซ็นต์ก็จะถูกสุ่ม เอ๊ะ แต่ทำไม เดี๋ยวนะ ทำไมมันเปลี่ยนแค่ด้านบน ด้านล่างไม่เปลี่ยน ด้านล่าง ด้านล่างนี่ทำไมไม่เปลี่ยน เอ๋เออด้านล่างไม่เปลี่ยนจริงๆด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันอันอันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้เปลี่ยน อ๋อ มันเปลี่ยนอยู่ แต่ว่ามันน่าจะสายไปสายมานะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน เรากดปุ่ม next round ไปแล้ว ต่อไปคือเราเลือกคำตอบของแต่ละตัว สมมุติละกันนะครับ สมมุติ อ่ะ สมมุติว่าเราจะทำการ select one select ช่องที่หนึ่ง มันไม่ว่านะ โอเค เมื่อเราเลือกเลขหนึ่งนะครับ ผมสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เราจะพิมพ์ตรงนี้ อ่า ผมว่าผมลืมอะไรไปบางอย่าง เดี๋ยวหยุดก่อนเดี๋ยวหยุดก่อนแป๊บนึงนะฮะ ผมลืมเช็คไปว่ามันจะมีตัวเข้าเส้นชัยหรือยัง เท่ากับเขา if ก่อนนิดนึง เขา if ของเลขห้าตัวนี้ในตำแหน่งตัวนี้ เออ ต้องได้ใช้จริงๆ โอเค เท่ากับเขา if ก็พอละ ตึกตึกตึก ก็คือถ้าว่ามีอะไรก็ตามที่ถึงสองร้อยปุ๊บ อันนี้จะไม่ใช่ศูนย์นะฮะ เอาใหม่อีกทีหนึ่ง select one เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในฟังก์ชันข้างในกันนะครับ ฟึบ อ่ะ มันมีอยู่แล้ว เอาใหม่ โอเค เริ่มต้นเราเลือกช่องนี้ พิมพ์เลขหนึ่งลงไป กริ๊ง โอเค เมื่อพิมพ์เสร็จปุ๊บ ก็จะเริ่มการคำนวณโดยทันที ก็คือเราจะทำการฟื้บขัดลอกตรงนี้ แล้วก็วางแบบค่า แบบค่า จนเสร็จเรียบร้อย พอเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาคะแนนตรงเนี้ย copy แล้วขึ้นไปวางข้างบนโดยทันที อ่า data here อ่ะ กด yes ไป เสร็จปุ๊บ กด delete จบ จบสิเออ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ ตรงไหนนะ ไปแก้ไขที่ macro select one โอเค ลบแก้ไขตรงนี้ออกให้หมด กริ๊ง แล้วก็ตรงนี้ลบออก อันนี้เราวางเกินไปครั้งหนึ่งแต่เราลบทิ้งกันก่อนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ โอเคได้ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขกันนะครับ ผมก็คือหลังจากที่เราเลือกวางที่ แซด สาม แซด สาม นะฮะ พอเราวางที่ แซด สาม ปุ๊บเนี่ย ไอตอนที่เราวางเนี่ย เราจะต้องทำการเช็คเงื่อนไขกันสักหน่อยนะฮะ ก็คือ อ่า y y y cell อันนี้เราจะทำการเช็คค่านะครับผม เช็คเซลล์ไหนล่ะ เราจะเช็คเซลล์ตัวนี้ เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ คือคอลัมน์สิบสาม แถวที่สิบ อันนี้มันจะเอาแถวก่อนนะก็คือแถวสิบ คอลัมน์สิบสาม dot value โอเค ถ้าค่าที่ได้ออกมาเนี่ย มันมีค่าเท่ากับศูนย์ แล้วก็จะให้มันวางไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีโผล่ขึ้นมาเด้งปุ๊บ ถ้ามีเด้งขึ้นมาแสดงว่าอ่ามีคนเข้าเส้นชัย เราก็จะให้มันเว้นทันที เว้นก็คือ yn ก็คือให้มันจบสูตรของ y นะครับผมอ่ะพอวางเสร็จปุ๊บก็จะทำการวางผลลัพธ์ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะทีนี้ก็เรียบร้อย แล้วเราก็ทำการ copy ตัวนี้สำหรับวางทั้ง ห้า ตัวนะครับ ผมก็ สอง สาม สี่ ห้า เราแค่แก้ไขตัวเลขตรงนี้ก็พอครับ อันนี้เป็นเลข ห้า พอเป็น select ห้า ใช่ไหมอ่ะ select ห้า โอเค ต่อมาเป็น select สี่ อันนี้ก็เลข สี่ ต่อมาเป็น select สาม เลข สาม และสุดท้าย select สอง เลข สอง select สอง เลข สอง โอเค แล้วเราก็เอาปุ่มมาวางซะให้เรียบร้อย เราก็เออชึบ อันนี้เรา select one อันนี้ก็ตั้งปุ่ม choose C H O O S E หลังจากนั้นเราก็ปรับตัวอักษรเป็น Algae เหมือนเดิม Algerian เออลดขนาดสักหน่อยโอเค ประมาณนี้ ขยับตำแหน่งปุ่มสักนิดนึง ปึ๊บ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 โอเค แล้วก็ทำการ copy แล้วก็วาง วาง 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 โอเค เรียบร้อยแล้วก็ assign macro อันนี้อันที่สองหรือห้าอันนี้อันที่สองอึ๊บอันที่สามอัน อัน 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 อันที่สี่ แล้วก็อันที่ห้า เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวสมมุติ อ่ะ มีสี่สิบเก้า เจ็ดเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมลองซ่อนเลยละกัน อ่ะ control เออเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้ control shift ไปด้านขวา ตึ๊ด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 โอเค อันนี้ก็เราก็ทำการซ่อนคอลัมน์ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็ทำการ control shift ลงมาซ่อนแถว High low High low โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบๆข้างตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้เป็นพื้นที่ดำแล้วกันบังตัวเลขเอาไว้ฟึบโอเค แล้วก็รอบๆข้างสีตรงนี้ฟึบเอาเป็นสีฟ้า ตรงนี้สีน้ำเงินชืบอ่ะ เป็นสีน้ำเงิน ประมาณนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมมากรอบไว้นิดนึง กรอบแบบนี้ โอเค แล้วก็แถบบาร์ตรงนี้ อ่า ถ้าเป็นของแต่ละแถวดีไหม ไม่ดี โอเค ไม่ดี เชอ่า step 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 สีเขียว change สี ส้ม แถบบาร์สีเหลือง ตรงนี้สี คือไปทุกสีแล้วตอนนี้อ่ะสีส้มอีกทีหนึ่งอ่ะ แล้วก็ด้านบนเอาเป็นสีเทาแล้วกัน ชึบ โอเค แล้วก็ Duel Bar สีชมพู เล่นทุกสีเลยผมนี่ More color ก็ใส่แบบนี้ โอเค อ่ะขยายตัวอักษรหน่อย ตึ๊ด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 สามสิบหกคะแนน อ่ะสามสิบหกโอเค ดีแล้ว มา แต่เราเริ่มลองเริ่มกันเลยนะครับผม next round โอ้โห มีสามสิบสอง แปดเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลย ผมว่าอันนี้น่าจะไปได้เยอะนะแถวสี่ตึ๊ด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 โอ้เอิ่ม There is already data used you want to replace it ผมว่าเรามีปัญหากับการวางคะแนน อ่ะ ผมยอมแก้ก็ได้ เมื่อกี้มันมันก็ขึ้นใช่ไหมตอนที่เราวาง unhide col unhide row โอเค อ่ะ เดี๋ยวแก้ไขนิดนึงก็คือ เดี๋ยวตรงนี้ ผมลบทิ้งเลยฟืบแก้เรื่องช่องเอาออกให้หมด อันนี้ก็จะไม่ถูกเอาไปวางเนาะ เดี๋ยวผมแก้ใหม่ก็คือ เดี๋ยวเอาเป็นตรงนี้ละกันอ่ะ อันนี้ศูนย์แล้วก็ตรงนี้ศูนย์สองช่องนี้แหละ ไหนๆเขาก็ไม่เห็นละ your score ก็จะเท่ากับช่องนี้ high score ก็เท่ากับช่องนี้ โอเค แล้วก็เอาใหม่อีกทีนะ ถ้าหากว่าช่องนี้เท่ากับหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับด้านบนตรงนี้บวกด้วยห้า ถ้าตรงนี้เท่ากับสองก็จะมีค่าเท่ากับตรงตรงนี้บวกสามถ้าตรงนี้เท่ากับสามก็จะมีค่าเท่ากับตรงนี้บวกด้วยหนึ่งไม่งั้นก็จะเป็นศูนย์ฟึบฟึบฟึบโอเค แล้วก็อ่าเท่ากับอย่างนี้กันเท่ากับ max ของตรงนี้กับตัวช่อง ไอ สิบสองฟึบโอเคแค่นี้แหละเรียบร้อย แล้วเราก็ไปแก้ไขตัว copy ตอนเมื่อกี้ ซึ่งมันอยู่ในตอนที่เราเลือก choose ทั้งห้าครั้งถูกต้องไหมอ่ะ เราเลือก select หนึ่งละกัน เราจะต้องแก้ไขตรงนี้ ตรงที่เรา copy ดี สิบเอ็ด เค สิบเอ็ด เนี่ยเป็น ดี สาม อี สาม เราต้องแก้ไข ใช่ปะ ดี สิบเอ็ด เค สิบเอ็ด อ่ะใช่อยู่ตรงนี้ ผมต้องแก้ไขเป็นก๊อปจาก I J I สิบสอง K สิบสอง มา I สิบสอง เออ I สิบสอง แล้วก็ J สิบสอง มาวางไว้ที่ I สิบเอ็ด J สิบเอ็ด I สิบเอ็ด J สิบเอ็ด โอเค แล้วเราก็ต้องแก้ไขตรงนี้ให้ครบทั้งหมด ห้า ตัว มา เดี๋ยวเราวางกันเลย ฟืบวางตรงนี้ สอง วางตัวที่สาม วางตัวที่สี่ แล้วก็วางตัวที่ห้า โอเค หวังว่าจะไม่มีปัญหานะ รอบนี้ Control Shift ลงไปข้างล่าง แล้วเราก็ทำการ ซ่อนตัว row อ่ะ เอาอีกทีหนึ่ง เมื่อกี้คือเลือกอันดับต่ำสุดไปเลยนะฮะ โอเค ผมเล่นตัวที่สอง ตึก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  อ่ะ โอเค ไม่มีปัญหาแล้ว แต่ทำไมตัวที่ผมเลือกมาอยู่ต่ำสุดแล้วเนี่ย <laughs> ได้ศูนย์คะแนนเลย อ่ะ next round เอาต่อไป สี่สิบเจ็ด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะขึ้นยากอยู่ เล่นตัวที่สามอ่ะ ตัวที่หนึ่ง เออ ฮะ สุดแล้วเหรอ <laughs> สุดแบบงงๆนะฮะ แล้วผมก็ได้ที่สอง เอ้ย ได้ที่สี่ ก็อดอยู่ดีนะฮะ โอเค ไหนอันไหนดี อัน โอ้ อันนี้ต่ำหมดเลยอะ อันที่สี่ ตึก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  แล้วผมได้โหลอีกแน่ๆเลยนั่นไง นี่ใครจะดวงเฟยเหมือนผมบ้าง โอ้โห สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ได้หนึ่งแต้ม ผมว่าผมเอาบนดีกว่า อันบนมันโอกาส โอกาสน้อยนะ แต่ว่ามันเพิ่มเยอะ เออ เอา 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 เออ เออ ที่สอง ที่สอง ที่สองแซง ไปแล้ว โอเค ตอนนี้ผมไม่ได้โหลแล้วนะ ผมมีคะแนนแล้ว <laughs> เย่ เดี๋ยวผมขยายตัวสอนหน่อย โอเค ผมได้มาแล้วสามแต้ม เพราะผมไทยได้อันดับสองนะครับผม อ่า จะทำเป็นแถบบักก็อะไรอยู่อ่ะ next level อันไหนดี อันแรกละกัน แต้มเยอะดี ตึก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  นั่น นั่น โอเค ได้อีกห้าแต้มเป็นแปดแต้มนะครับผม ไปกันต่อ อันนี้ผมเอาอันที่สามละกัน เออ โอ้โห ทัน ขึ้นมาได้ที่สองนะครับ ผมได้สามแต้ม ไปกันต่อ เอาอันล่าง ตึ๊ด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  นี่ไงที่หนึ่งเลย ชนะที่ ชนะไอช่องสี่อยู่นิดนึง ไปกันต่อครับผม เอาช่องสอง ตึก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  โอ้โอ้โอ้ ได้ที่สอง โอเค ได้อยู่ สิบเก้าแต้มละ อ่า อันนี้ได้เยอะเลย อุ้ย นั่นไง ไปกันต่อ ตึ๊ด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  อ่ะ เรียบร้อย อันนี้คือผมได้ที่สี่ไง ตามกฎที่สี่คะแนนโดน reset เรียบร้อยครับ ผมอดแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ อ่ะ เกมง่ายๆ ทำง่ายๆ ไม่ได้ตัดต่อในวิดีโอเลยวันนี้นะฮะ เรียกว่าต่อยาวไปเป็นพืชทีเดียวนะครับผม ยี่สิบหกนาที ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Duel Bar หรือแถบวัดดวลนะครับผม หากเพื่อนๆหน่อยนะครับที่อยากได้เกมนี้เอาไปเล่นนะครับ ผมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปในนั้นนะครับผมสามารถลงไปดาวน์โหลดก็ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ติดตามและที่ผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆจะได้ติดตามแบบสดๆใหม่ๆกันก่อนใครนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย